26 คย 2567 สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอตัว Solar Charge Controller 100 แอมป์ 12/24/36/48 Auto Volt DC นะครับ ตัวนี้พังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มาดูสาเหตุที่พังเนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่ดูที่แผงวงจรนะ ก็คือ ขั้วสองขั้วนี่เป็นขั้วฟิวส์นะ ป้องกันกระแสเกินนะครับ มันเชื่อมน่าจะระหว่างตัว MOSFET ทางด้านนี้นะครับเนี่ยทางด้านนี้นะครับ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ไอ้ MOSFET ทั้งสองตัวนี้ก็น่าจะไปแล้วนะครับ น่าจะพังหมดแล้ว แต่ว่า ลุงเอา cotton bud ชุบแอลกอฮอล์เช็ดดู เส้นนะเส้นแผงวงจรเนี่ยน่าจะยังดีอยู่ ใช้คำว่าน่าจะนะ เพราะว่าลุงไม่แน่ใจหรอก ก็พอจะซ่อมได้นะ เดี๋ยวจะลองซ่อมดูถ้ามีเวลาว่าง แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาว่างก็มา เอาออกคลิปมาดูก่อนนะครับ มันอาร์คเลยนะ มันหลอมละลายขนาดเนี้ย ยังไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ นะ ตัวนี้ลุงยังไม่มีอะไหล่ต้องไปซื้ออะไหล่มานะครับ ก็ไม่รู้จะใช้อะไหล่ยังไงเบอร์ก็หาไม่เจอ นะครับ ไม่เบอร์ไม่มี <laughs> ลบเบอร์ไปแล้วมั้ง นะเดี๋ยวจะลองเทียบเคียงดูว่าจะต้องใช้ยังไง เอาตัวจริงไปให้ทางร้านก็ดูให้นะครับ ร้านขายอะไหล่นะ ที่มันหม้อ ทีนี้ โอ้โหแผงวงจรนี่มันทะลุอย่างนี้ลุงไม่แน่ใจนะไปไกลไปแค่คงชี้เนี่ยมันหลอมละลายจนทะลุนะ ลุงไม่แน่ใจว่าลุงจะซ่อมมันได้หรือเปล่านะน่าจะไม่ได้แล้วมั้งอย่างนี้นะครับ อาจจะต้องทิ้งนะ คงจะต้องทิ้งเพิ่งเห็นเนี่ยแหละก็ตัวนี้ก็ ยังไม่ทิ้งถังขยะหรอก เพราะว่าจุดอื่น นะครับ สามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไอ้ที่สำคัญคือไอ้ตัว กับอีกด้านหนึ่งนะกับอีกด้านหนึ่งโอเค ตัวที่ลุงชอบมากๆคือตัวนี้ไอ้ขั้วเนี่ย ขั้วขันสายไฟเนี่ย มันแข็งแรงบึกบักมากเลย ขันได้ถึงสาย6 square มิลยังขันได้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยด้านนอก ด้านหน้านะ ไอ้จุดที่มันไหม้ไอ้จุดเนี้ยโอ้โหมันยับเยินนะครับ เป็นฟิวส์ตัวที่ เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยตัวแรกเนี่ยนะตัวบนสุดเนี่ย ลุงก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะไหวหรือเปล่า เพราะดูแล้วมันอาการหนักมากนะอะไรไม่รู้ คงจะไหม้อย่างขนาดใหญ่เลยนะครับดีนะไฟไม่ไหม้ โอเค วันนี้ก็นำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไอะไรที่มันพังไปแล้วก็ให้มันพังไปนะเพราะว่าตัวนี้ใช้งานมานานละหลายปีแล้ว แล้วก็เคย รู้สึกจะเคยซ่อมมาแล้วนะจำไม่ค่อยได้แน่ซ่อมมาแล้วแต่ว่า ซ่อมมาอีกก็พังอีกจับแพะชนแกะไปเรื่อยเอาอะไรตัวนี้มาใส่ตัวนี้มองหาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาอย่างน้อยฟิวส์เนี่ยก็นำไปใช้กับตัวอื่นได้ว่าฟิวส์ตัวนี้น่าจะขาด นะไอ้สองตัวนี้ น่าจะยังไม่ขาดสามารถใช้เป็นอะไหล่ได้ เราก็ถอดมาใช้ไอ้สวิตช์ปุ่มปิดเนี่ยก็เป็นอะไหล่ได้นะครับนะ พวกไอทรง IC ต่างๆใช้ได้หมดตัว C capacitor ต่างๆยังไม่มีการบวม หรือระเบิดนะ ก็น่าจะใช้คำว่าน่าจะไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่น SY001 ก็ต้องไปหาดูใน Lazada หรือใน Shopee ถ้าจะซื้ออะไรนะครับ แต่ไม่น่าจะซ่อมได้แล้วล่ะเพราะว่าแผงวงจรมันเยอะยับเยินมาก น่าจะใช้เป็นอะไหล่ได้ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับรื้อมาดูเล่น เดิมทีก็เอาว่าจะเอามาใช้งานละ แต่มัน มาดูอีกทีมันไม่ไหวไฟไม่เข้ามาดูที่นี่อ้าวไปซะแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับ